มาหาจอบปลาค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าปลาอยู่ตรงอีพ่อเนาะ อันนี้เป็นหอยเชอรี่เนาะค่ะ อืม ไปนี่สิพาไปเบิ่งตรงค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า น่าจะมีอยู่นะ เศร้าในปลาไหลใหญ่แล้วเศร้า มีแต่กุ้งเต็มเลย เอาบ่ มีแต่กุ้งอันนี้ อื่นยังไม่ยามค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามีอยู่มีแต่กุ้งเนาะ ค่ะพี่น้องมามาเอาก่อนเนาะค่ะ แม่พี่น้องจ๋านี่มาซักปลาค่ะ เพิ่นบ่ค่อยกินเบ็ดเนาะค่ะก็เลยซักเอาอยู่หน้าเจ้าของละปลาคอใหญ่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ไป พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่มาลักยำ ยำมานั่นท่านพ่อ หลายอยู่ได้ค่ะนี่ป่าลงค่ะนี่ โอ้ ของท่านพ่อได้นี่ค่ะหลายตัวหลายตัว โอ้ โหเต็มมันนี่เลย บอส อืม อืมพ่อแม่พี่น้องจ๋า บอส โอ้ยก็เป็นโหลคุณนะ มีแต่ปลาดุกล้วนๆค่ะ อืมเครื่องอันนี้นึงพ่อแม่พี่น้องมึงไง โอ้ เฮ็ดจังไดบัดนี้คือสิเอาเป็นละบัดนี้ ในปลาคอใหญ่ตัวนึงค่ะเป็นปูเฮ็ดจังได๋ข้อยสิเอาเป็นนี่ นี่ เอา นี่พ่อแม่พี่น้องจ๋านี่ เอาบ่เป็นค่ะเอาบ่เป็น เดี๋ยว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  เป็นแนวใดบัดนี้ นี่ค่ะ ฝนจะสิตกได้ค่ะนี่ลมมาแล้วฟ้าเหลื่อมพาบๆค่ะ ฝนตกนี่สิพาลงมาเอาปลาตอนดึก เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้องจ๋า โห ปลาดุกปลาดุกปลาดุก นี่จะโตงามๆได้ประมาณเครื่องโลพุ่นละค่ะเผลอๆก็โลนึงแน่นี่ ลักยามของท่านพ่อนี่แหละ เบิ่ง ยามยามแล้วก็ใส่ไว้ให้เพิ่นคือเก่าเนาะจ้ะ ลักเอาของเล่า ลักเอาของท่านพ่อ ก็ใส่ไว้ให้เราคือเก่า ฝนตกแห้งๆมาอย่าว่าเด้ออันนี้เราไปน้ำน้ำนะนี่ ฝนกำลังมาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้านี่จะกลับแล้วค่ะได้ประมาณโลนึงค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านนี้สิเท่เบิ่งเนาะค่ะว่าได้น้อยได้หลายมื้ออื่นยังมาลักยามของท่านพ่ออีก
อุ้ยอุ้ยคือบ่ใส่อันน่ะ
โอ้
เอมันลงเห็นบ่
ป่าลงเลยเนาะ
ป่าลงเลยนะ
ซับผู้ใส่นี่
ซับอีหยัง ลักเอาอยู่ในส่วนอีพ่อตัวนี้ถือเบิดนี่
เอเฮ็ดไว้เฮ็ดก็ไม่บ่
เฮ็ดไรแล้วเนาะ ลักเอาปลาคอปลาคอซักเอาแต่
บโคเดีย
อืม
ว่าป่านี่ถือตรงอีพอเบิดเลยทั้งหมดทั้งมวลนี่แต่ว่าปลาคอเออปลาคอ
ปลาดุกนี่ เอมันสิลงฝ่ายเนาะ
ปลาคอซักแล้วเออปลาคอซักเอา ป้าทำไมพี่น้องจ้าไปเท่านี้คุ้มเลยลักเอาในในสอนอีพอได้นี่
อืม
<laughs> เจ้าของไปว่าได้ลักเอาในสอนแล้ว
เอ้ย
จ้ะบ่อื่นมาไปบ่อื่นมาไปรุ่นกันเนาะค่ะว่า นี่จะได้หลายซ้ำใดเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้จ้า นี่พามาเบิ่งกบที่นี่เลี้ยงไว้ด้วยจ้ะนี่ นี่ อันนี้กบอาทิตย์เดียวนะคะ จากเอาเอามาตัวเล็กๆเด้อค่ะเด้อ นี่ให้หัวอาหารเพิ่น นี่ค่ะนี่เอาผักกระแยงมาใส่เนาะค่ะนี่ แล้วมีตัวหนึ่งตายด้วย เยอะอยู่จ้ะ คนไม่ยังไม่ออกมาเนาะ อันนี้พ่อปนแล้วค่ะน้ำอย่าออกสีดำๆเนี่ยเนาะค่ะเพราะว่าผักกระแยงเพิ่นเน่าเนาะค่ะ โตแล้วค่ะ เริ่มโตแล้ว เลี้ยงสูตรนี้ดอกจ้ะนี่ โอ้ย โอ้ย บ่ได้ค่ะใหญ่หมดแล้วล่ะจ้ะพ่อปนแล้วค่ะเพิ่นยังบ่ออกมาเนาะค่ะเนาะ